มีชีวิตอยู่ด้วยกันตรงนี้กับพวกเรานั้นอยู่ในยุคเดียวกันนะอยู่ที่ไหนจะไกลแค่ไหนสังคมนั้นไม่มีความหมายพวกเรามารวมกันไม่ว่าเธอนั้นจะอยู่สุดดินแดนใดที่ไหนก็ตาม อยากจะเห็นว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้เพียงลำพัง
ทุกคนตอนนี้หนูเป็น Janry BT แล้ว ค่อยๆพูดไปเป็นทีละคำไปดีกว่าเราได้ขึ้นเพลงอะไรบ้างนะมี365 อิวาเกะ Rumor แล้วก็ Borderless ใช่ไหม365เป็นกองถ่ายคือสนุกเพราะว่าแบบบรรยากาศสวยมากแล้วก็มีไส้กรอกทอดที่อร่อยมากแต่ตอนนั้นหนูแบบปวดฟันมากก็เลยแบบเคี้ยวอะไรไม่ได้เลยคือหนูเพิ่งไปติดใบมันหนูก็เลยเคี้ยวอะไรไม่ได้เลยก็น่าเสียใจแต่หนูก็กินอยู่ดีนะคะทุกคนจะบอกว่าที่ถ่ายคือ location แบบดีมากเลยมันคือมหาลัยนะคะใช่ค่ะหนูได้เจอซายากะซังด้วยคือหนูดูอยู่แบบหลังกล้องใช่ไหมตอนที่เขาถ่ายแบบมุมที่ดาดฟ้าแล้วก็แบบพื้นหลังที่เป็นท้องฟ้าใช่ไหมคะทุกคนอาจจะไม่เห็นว่ามันเป็นดาดฟ้าหรือเปล่าอย่างนี้คือเขาก็ถ่ายกันตรงไกลๆใช่ไหมคะแล้วหนูก็มองจากจอมอนิเตอร์คือจอมอนิเตอร์อยู่ข้างหน้าหนูเลยตรงนี้แล้วหนูแบบดูแล้วแบบสวยมากคือแบบนี่แหละคือ professional แบบเขาทำได้ดีมากคือสวยมากแบบดูแล้วรู้สึกแบบสบายตาทุกคน get ปะแบบตอนที่ถ่ายหนูก็แบบบอกเลยว่าแบบไม่รู้ว่ามันจะออกเป็นยังไงเลยแบบนึกภาพไม่ออกเลยจริงๆแต่มันออกมาแล้วแบบก็สวยมากเพราะแบบ location ด้วยดีมากๆค่ะแล้วก็มี Rumor ใช่ไหมทุกคนจะบอกว่าคือมันมีช่วงที่หนูแบบ wireless หลุดใช่ไหมทุกคนแล้วมันก็มีท่าที่หนูต้องเต้นที่เป็นตื้อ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 แล้วคืออันนี้มันต้องหันใช่ไหมทุกคนแต่แบบว่า wireless หนูอ่ะคือมันหลุดแล้วมันก็แบบห้อยต่องแต่งอยู่อย่างนั้นหนูก็เลยคิดว่าถ้าหนูแบบหันไปแล้วคือเท้าหนูมันต้องขยับไปด้วยหนูกลัวว่าหนูจะลื่นหรือว่าหนูจะสะดุดหรือว่ามันจะพันกับขาหนูแล้วมันก็เลยแบบทำให้หนูแบบจุดแบบเหมือนเต้นผิดอ่ะซึ่งแบบคือแบบตอนนั้นคือมันจะพันขาหนูอยู่แล้วอะแล้วก็มันก็แบบอีกนิดนึงมันก็จะต้องเดินออกใช่ไหมหนูก็เลยโอเคปึ๊บปึ๊บมันก็บึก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 ไปบึกฮึฮึไปถอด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 แล้วก็วางไว้ตรงนั้นเลยทุกคน ก็คือแบบคือหนูแบบก็ค่อนข้าง แบบนาทีระทึกอะหนูไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับหนูอะดีที่มันมีท่าแบบออกไปอย่างเงี้ยทุกคนถ้าแบบยังเต้นอยู่ก็หนูก็ไม่รู้ว่าหนูต้องทำยังไงเหมือนกันแบบตอนที่หนูไม่ได้หันไปเหมือนคนอื่นอะมันก็น่าจะดูออกเห็นอยู่ตอนเข้า Rumor คือทุกคนแบบต้องวิ่งแบบวิ่ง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 อะคือหนูแบบเป็นคนขี้กลัวใช่ไหมทุกคนหนูกลัวว่าแบบหนูจะแบบทำได้ไม่ดีทั้งแบบ Rumor ด้วยแล้วก็ที่หนูติด BT ใช่ไหมคะทุกคนหนูก็เลยแบบอยากจะทำแบบทุกโอกาสให้มันเต็มที่อะไรเงี้ยแต่แบบในบางทีหนูก็ไม่ได้คิดว่าหนูเป็นคนที่แบบเก่งเลยถึงแม้ว่าแบบทุกคนจะชมตลอดแต่ว่าหนูเองก็แบบว่าบางทีก็กลับมาดูตัวเองแล้วมันก็อาจจะยังไม่ใช่แบบตัวเองในแบบในที่หนูพอใจอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูแบบหนูสัญญากับทุกคนเลยว่าหนูจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะทุกคนหนู อยากจะให้ทุกคนแบบเฝ้ารอดูการพัฒนาของหนูไปเรื่อยๆ เพราะว่าหนูมั่นใจว่าหนูจะทำให้เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดให้ได้ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนรอดูจนถึงตรงนั้นตรงที่หนูแบบเป็น professional นี่ ถ้าบอกว่าคาดหวังในตัวเองหนูก็คาดหวังเยอะอยู่ แต่หนูก็มีวิธีการรับมือที่ไม่ได้ทำให้แบบว่าคาดหวังจนทำให้ตัวเองแบบแย่อะไรเงี้ย แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอธิบายยังไงให้มันดูแบบว่าไม่ไอ้นี่แต่แบบว่าหนูดีใจมากๆสำหรับทุกโอกาสที่เข้ามา แล้วก็หนูแบบตั้งใจทำเต็มที่มากๆ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนที่ดูอยู่ช่วยเฝ้าดูการเติบโตของหนูไปเรื่อยๆนะคะ น่าจะเป็นเพราะว่าหนูแบบว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองด้วยอะไรอย่างงี้ มันไม่ง่ายนะที่แบบว่าจะแบบก็มั่นใจในตัวเองสิอย่างเงี้ย คือมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายขนาดนั้นสำหรับหนูอะแบบหนูก็เวลาที่หนูแบบทำอะไรออกมาหนูก็ไม่อยากจะทำให้มันแบบว่าเหมือนคนที่แบบว่าไม่มั่นใจขนาดนั้น เพราะหนูก็รู้ว่ามันแบบจะต้องออกมาแบบไม่ดี คือถ้าเราไม่มั่นใจแบบอะไรมันก็จะออกมาไม่ดี แต่แบบก็ต้องพยายามต่อไปอยู่ดี ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยแบบว่าชมหนูตลอดเลย ไม่ว่าจะแบบตั้งแต่ตอนแรกที่หนูเข้ามาเลย ครั้งแรกที่แบบมีโอกาสได้คุยกับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแบบงานไหนก็ตามอะไรเงี้ย ก็จะมีคนมาให้กำลังใจหนูตลอดเวลาเลย แล้วก็แบบจนถึงตอนนี้ก็เวลามีงานจับมือหรืองานไหนที่ได้คุยกับทุกคนหนูก็จะได้รับแต่แบบพลังงานดีๆเสมอ ซึ่งหนูรู้สึกว่าหนูแบบแทบไม่เคยเจอแบบคนที่เข้ามาคุยกับหนูด้วยเจตนาที่ไม่ดีเลยหนูรู้สึกว่าทุกคนคอยแบบให้แต่อะไรดีๆกับหนูแล้วหนูก็อยากจะให้ทุกคนที่แบบคอยเชื่อมั่นในตัวหนูแบบได้เห็นหนูเติบโตแล้วก็ไปไกลกว่านี้ หนูอยากจะพยายามให้ทุกคนเห็นค่ะ ก็หลังจากนี้ขอฝากเจลลี่BNK48 ทีม BT ด้วยนะคะ <laughs> ไม่ชินเลย ใช่ทุกคนคือตอนที่แบบว่าประกาศชื่อคนสุดท้ายใช่ไหมแล้วทุกคนก็เรียกชื่อหนูออกมา คือหนูแบบว่าทั้งชีวิตเนี้ยคือไม่เคยโดนแบบเรียกชื่อแบบด้วยแบบบริบทนั้นเลยอะ <laughs> แต่มันจะตลกมากนะมันไม่ใช่หนูเลย แต่แบบว่านั่นแหละทุกคนคือหนูแบบก็แบบหนูชอบเป็นอาการที่แบบว่าไม่รู้จะทำหน้ายังไงอะไรไม่รู้จะ react ยังไงแบบเวลาหนูคุยกับคนอื่นหนูก็เป็นแบบหนูไม่รู้ว่าคือหนูก็ไม่รู้ว่าทำไมแบบมันเพิ่งแบบมาเป็นอะไรเงี้ยทั้งที่ก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้เป็นแบบว่าเวลาคุยกับคนอื่นอะเมื่อก่อนหนูจะแบบสามารถสบตากับคนได้แต่แบบเดี๋ยวนี้หนูไม่รู้ว่าหนูเป็นอะไร แล้วก็แบบหนูกลัวว่าแบบว่าคือแบบหนูอะแสดงออกกับคนอื่นแบบจริงใจเยอะแล้วแต่หนูไม่รู้ว่าสายตาหนูอะมันแบบว่าชอบทำตัวไม่ถูกเวลาอยู่กับคนอะไรเงี้ยแต่ทำให้หนูแบบว่าไม่ค่อยกล้าสบตาคนแล้วเลยหนูก็เลยไม่รู้ว่าแบบสายตาหนูมันจะดูไม่จริงใจหรือเปล่า เพราะว่าหนูชอบชมคนอื่นใช่ไหมแล้วคือหนูอะจะไม่ชมเลยถ้ามันแบบไม่จริงใจอะไรเงี้ยแล้วแบบหนูก็กลัวว่าแบบถ้าหนูชมไปแล้วสายตาหนูมันดูไม่จริงใจหนูก็จะดูแย่ไปเลย อันนี้ลงประเด็นนิดหน่อย แต่ว่าแบบนั่นแหละทุกคนหนูก็เป็นคน react ไม่ค่อยเก่งมั้งหนูดีใจอีกอย่างหนึ่ง มากๆเลยคือ Gen 4ได้เป็น center 2เพลงติดกันแล้วค่ะเป็นเรื่องที่หนูแบบ ตำแหน่ง A B C ในเพลงวันใหม่ได้เป็น center กันหมดแล้วนะคะ แล้วก็แบบทุกคนตอนหนูแบบนั่งรถออกไปโรงเรียนใช่ไหมหนูก็กลับมาคิดเรื่องเมื่อวานว่าหนูได้เป็น VT แล้วแล้วหนูกลัวว่าหนูแบบจะทำได้ไม่ดีก็นั่นแหละทุกคนเรื่องที่หนูเครียดมันก็ส่วนมากมันก็จะมีแต่เรื่องเดิมๆอะหนูแบบไม่ได้มีความแบบมั่นใจเท่าคนอื่นด้วยแล้วความรู้สึกตอนที่พี่ฟอประกาศแกนั้นเนี่ยมันก็ทุกคนจะให้หนูร้องไห้ไม่อยู่เลยเหรอพี่ฟออะแบบว่าเวลาหนูเจอพี่ฟอใช่ไหมแบบถึงหนูแบบไม่ได้สนิทกับพี่ฟอขนาดนั้นแต่ว่าหนูก็รู้ว่าพี่ฟอเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยแบบมันเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าแบบเวลาแบบมีใครประกาศแกะอะหนูก็รู้สึกเหมือนทุกคนนั่นแหละหนูก็แบบว่าไม่อยากให้ใครหายไปสักคนหนึ่งเลยถ้าหนูเจอพี่ฟอหนูก็แบบเล่นกับพี่ฟอพี่ฟอก็จะเล่นกับหนูตลอดอะรู้สึกไงที่มี Original Stage เฮ้ยลืมพูดอันนี้เลยคือแบบ Original Stage ใช่ไหมทุกคนคือจะบอกว่าแบบคือแค่หนูเห็นชื่อโปรดิวเซอร์หนูก็แบบตกใจอึ้งอะแบบแค่หนูเห็นว่ามี member ใครบ้างหนูก็ตกใจอึ้งเหมือนกันแบบว่าโอ้โห คือแบบแต่แบบหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะออกมาแบบเป็นยังไงแต่ว่าก็รู้สึกว่ามันแบบมันต้องแบบปังแน่นอน <laughs> คือแบบคือหนูขอพูดได้ไหมว่าหนูอะแบบชอบ Tattoo Colour มากแล้วหนูดีใจมากที่แบบหนูได้ทำงานเวลาแล้วทุกคนคือฝันที่ไม่กล้าฝันของจริงกันทุกคน เนี่ยเดี๋ยวก็ร้องไห้อีกวันเนี้ย emotional damage มากเนี่ยน้ำตาไหลหดไหลหดไหลหดเนี่ยใช่ทุกคนแล้วแบบโปรดิวเซอร์แต่ละคน oh my god คือแล้วแบบเยอะมากเลยนะหนูแบบ <laughs> รอแบบรอเพลงเลยอะรอด้วยความตื่นเต้นเลยทุกคน <laughs>
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.